นี่
นั่นแหละให้คนเดียวหยิบนะ
ที่ก่อนจะนะตัวหลัง ตัวจะคือกาแฟมันก็ไม่อยาก
ป้าอันอัน ไมโลกับอันนี้น่ะใส่คนละอันนะป้า
ฮะ
ก็ไมโลกับ
อันนี้กับ
ห่อเลยเป็นห่อเลย
กาแฟ
อ๋อแสดงว่าเราไม่ได้เอาใส่
นี่แกะ
ได้ได้เลย
เราไม่ได้เอาโอวัลติน
ไป
ท้ายกระบะยกกระบะขึ้นดีกว่า ขึ้นไปก็มันหนัก ไอ้กระบะยกก่อนยกก่อน ต้องขึ้นไปเดี๋ยวกลัวมันหนักมันหนักอะไรไม่รู้
แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยเอาออกมาเป็นกอง
เอาไปไปเอามาเลยคุณก็จัดใหม่
เราก็จัด แยกอย่างเงี้ยโอเค
แกง แกงเสร็จหรือยัง
นี่ไม่ต้องเปิดเราเปิดเอง
ไปไว้กับลุง รู้จักรู้จักหนูเดี๋ยวหนูค่ะ นี่นะเอานี่นะมันดันจับแปะ
เรานี้เดี๋ยว
นมนี่กี่ขวด
อันนั้นนะขโมยเลย
ป้าป้านี่เสร็จแล้วป้า
หมดยัง
น้ำปลา
โอ้เอาปลากรอบเลย
หนูยังไม่ได้ใส่ป้าที่บ้านให้หนูอันนึง
อ่ะอ่ะอ่ะอันไหนนี่เหรอ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ได้ค่อยค่อยค่อยใส่
โทรไปก่อนไป
เออ
ลุงนั่นแหละ เข้าประตูเรียกลุงเลยไม่เปิด
คือตอนนี้คือเราจะเอาของใส่กะละมัง
นั่นแหละมันต้องไปเรียกให้
ยกไปกะละมัง
ให้เลย
รถนี่รถ
ไอ้ถังไอ้เนี่ยยังถังกระทาน
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อย ทำการจับ อีกครั้งหนึ่ง
ไอ้
กับมาม่าให้หนูหน่อย
ฮะ
ว่า แล้วก็ถ้วยจานน้ำตาลด้วย
ใส่ ที่เหลือนี่แสดงว่าเราไม่รู้หรือเปล่า
เป็นเซ็ต ไปนะคะ
ที่เหลือมันต้องมันต้องครบมันต้องยัง
เป็นเศษก็ได้ค่ะน้ำตาล มันไม่สามารถเข้าได้มันเป็น
ข้าว
มันเป็นแพ็คมันเก้าไม่ได้มันก็เลยเป็นสิบสองไง
บางอย่างมันมาเป็นแพ็ค นะคะ ค่ะ
ต้มมันมีสอง ส่วนที่เหลือก็คือมันมาเป็นแพ็ค
เอา
อันแนวแนวพรม
เหลือข้าวข้าวกับโฟม
น้ำตาล
ไฟแช็กได้ยัง
นะของโน้นจุดเล็ก
อืม
เนี่ยของโน้นไม่ได้ เอาแนวเท
เหลือเหลือข้าวกับพรมของทางหนูสองอันที่ต้อง
ขยะ
ยังไม่ได้สักอัน
ของเจ้าเลยไม่ทันได้เลยของเจ้า
ของใครก็ยังไม่ได้ อ่ะข้าวได้ยังกะละมังไหนยังไม่ได้ข้าว
ยังค่ะสองอันนี้ยังไม่ได้พรมกับข้าว
อะไรมา เอาไปไว้ไหนเนี่ยเอามาไว้ในห้องนี้ก่อน
ครูไอ้ห้องลุงอยู่
อันนี้เด้อ
อ่ะอันน้ำยาล้างอันไอ้ที่สกอตไบรท์ตกลงไปนะ
อืม
ได้ไหมได้ไหม
แปรงก็แปรงก็ขาดอันหนึ่งนะของใครหล่น
อันนี้ได้ยัง
ข้าวล่ะใครหล่น เอามารวมกันไว้ตรงนี้
อันไหนที่ยังไม่ได้ขาดก็เรา
มารวมกันไว้ตรงนี้ เดี๋ยวก็ไปเช็คใหม่ก็ได้ค่ะ
สกอตไบรท์ก็หล่นอันหนึ่งเด้อ
อืม ตอนที่ตอนที่จัดก็อัน
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
ไหนขาดก็
ก็ก็
อ่ะ
พี่แอนยังไม่ได้ของถัง สอง อืมอ่ะเอออ่ะ เอออ่ะ
ถังไม่ได้ว่าถังเราสองอันยังไม่ได้เลย
เออนี่ถังมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจัดไปใส่เอง
อ๋อ อ๋อ
เออเพราะว่าเขาต้องเอาออกไงเทเป็นกองเป็นกอง
อืมเอาไป
นี่อันนี้เหลืออยู่สองชุดเด้อ
อืม
โอ้แต่ว่าเกือบนี้ยังเหลือหลายตัวนี้
เออใครลืมใส่เกิบหรือเปล่า
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาตอนจัดก็ใส่เออ
อันนี้ใครเอาออกล่ะ
มันหลุด
มันหลุดไม่ไม่มันมันมันมีที่
ฮะอ๋อ
ใจลงมา
ร่มดำน่ะนะ
อ๋ออ๋อ
เราก็จะ
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
จัดแบบนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเทออกแล้วก็จัดใหม่ให้สวยงามนะคะ
นี้ นะ
กะละมังใบเล็กใบของเยอะมากจ้า
เอฟซี ได้ ได้บุญค่ะ
นี่แหละค่ะสังฆทานที่เราทำเองมันจะ
ขอบคุณค่ะคุณดาดาขอบคุณนะคะ
แน่นไปด้วยคุณภาพนะคะ
ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะ
มันจะแน่นไปด้วยคุณภาพนะคะแล้วก็ของใช้ ที่จำเป็นต้องใช้